สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมนิภาแก้วเกตการ นิสิตปริญญาโท ชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้จะมาขอนำพาทุกท่านพูดคุยในประเด็นเรื่องแค่กังวลหรือเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ ทุกคนเคยมีอาการเหล่านี้กันบ้างไหมคะ A เราลืมปิดน้ำ ปิดไฟ ปิดพัดลม หรือปิดเตาแก๊สหรือยังนะ ก่อนออกจากบ้านทีเนี่ยจะต้องเดินวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมา เพื่อคอยเช็คพฤติกรรมของตนเองว่าเราอาจจะลืมทำภารกิจอะไรบางอย่างหรือเปล่า หรือบางครั้งออกจากบ้านไปแล้ว ก็เกิดความไม่สบายใจระหว่างวันทำให้ในวันนั้นเนี่ยเราเกิดความกังวลใจไม่เป็นการทำงานใดๆเลย มนุษย์เรามีความกังวลใจได้ค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความกังวลใจมากจนเกินไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยที่เราไม่สามารถที่หยุดความคิดหรือการกระทำเหล่านั้นได้ อาการเหล่านี้แหละค่ะ เริ่มน่ากังวลแล้ว เราขอแนะนำให้ทุกคนเนี่ยต้องเช็คพฤติกรรมของตัวเองให้ดีเลย เพราะคุณอาจจะมีความเข้าข่ายของการเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำหรือโรค OCD นั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เราจะขอนำพาทุกท่านสำรวจพฤติกรรมของตนเองนะคะ กับ 9 พฤติกรรมเสี่ยงของการเป็นโรค OCD พฤติกรรมแรกนะคะ 1. คิดเรื่องบางเรื่องตลอดปล่อยวางไม่ได้ทำให้กังวล 2. กลัวเชื้อโรค กลัวความสกปรก จนต้องทำความสะอาดซ้ำๆนานๆ 3. ชอบความเป็นระเบียบ ต้องตรง ต้องเป๊ะ 4. ต้องปฏิบัติตนหรือทำงานตามเวลาอย่างเคร่งครัด 5. ชอบเช็ค ตรวจสอบ นับจำนวนอยู่ตลอดเวลา 6. ถามซ้ำ ต้องการคำยืนยันซ้ำๆ เพื่อให้แน่ใจ 7. มีความคิดที่ไม่ดีเรื่องเพศหรือศาสนา 8. มีความคิดที่อยากทำร้ายตนเองหรือผู้อื่น และ 9. ชอบสะสมของที่ไม่จำเป็นจำนวนมาก เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ 9 พฤติกรรมที่เรากล่าวไปข้างต้น หากว่าทุกท่านมีพฤติกรรมที่ตรงกับ 9 พฤติกรรมที่เรากล่าวไปตั้งแต่ 5 ข้อขึ้นไป เราขอแจ้งให้ทุกท่านทราบเลยนะคะ ว่าคุณกำลังมีความเสี่ยงของการเป็นโรค OCD หรือโรคย้ำคิดย้ำทำแล้วล่ะค่ะ โรค OCD นี้นะคะ ย่อมาจากคำว่า Obsessive Compulsive Disorder หรือแปลเป็นภาษาไทยบ้านเราก็คือโรคย้ำคิดย้ำทำนั่นเอง โรคนี้นะคะ เป็นอาการป่วยทางจิตเวชชนิดหนึ่ง ส่งผลทำให้เกิดพฤติกรรมซ้ำๆทางความคิดและการกระทำ ก่อให้เกิดความกังวลใจ หงุดหงิดใจ ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิต นำไปสู่ความเครียด ความทุกข์ใจ และความวิตกกังวล โดยตัวผู้ป่วยเองเนี่ยก็รู้สึกนะคะว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีเหตุผลเอาเสียเลย แต่พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะหยุดความคิดและก็การกระทำเหล่านั้นได้ วันนี้นะคะเราจะมาขอนำเสนอ 3 ประเด็นหลักด้วยกันนะคะของโรค OCD เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะคะในเรื่องของลักษณะอาการ ลักษณะอาการของโรคนี้นะคะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะอาการหลักด้วยกันนะคะ ลักษณะอาการแรกนะคะก็คือ obsessive นะคะหรือการย้ำคิดนั่นเอง อาการย้ำคิดนะคะก็คือการมีความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นเองซ้ำๆโดยไร้เหตุผลค่ะก่อให้เกิดความกังวลใจแล้วก็ไม่สบายใจเป็นอย่างมาก อาการที่พบบ่อยนะคะของการย้ำคิดนะคะหนึ่งเลยก็คือกลัวความสกปรกมากกว่าปกติ กลัวติดเชื้อโรคจากการหยิบจับสิ่งของหรือสัมผัสสิ่งต่างๆ 2นะคะเกิดความไม่สบายใจทันที ถ้าเห็นความไม่เป็นระเบียบ สิ่งของที่จัดไม่เท่ากัน 3นะคะวิตกกังวลถึงความปลอดภัยในชีวิต เช่น คิดว่าเราลืมปิดแก๊สหรือลืมล็อกประตู หรือเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวัน และ 4นะคะมีความคิดไม่ดีเรื่องเพศหรือศาสนาที่เกิดขึ้นมาเองไม่ได้ตั้งใจ และลักษณะอาการที่2นะคะคือ compulsive หรือการย้ำทำนั่นเอง อาการย้ำทำนะคะก็คือการมีพฤติกรรมการกระทำบางอย่างซ้ำๆเพื่อป้องกันหรือลดความไม่สบายใจจากการย้ำคิดนั่นเองค่ะ อาการที่พบบ่อยเลยนะคะก็คือ 1. ชอบล้างมือบ่อยค่ะ แบบเกินความจำเป็น หรือทำความสะอาดสิ่งของต่างๆแบบซ้ำๆ 2. ตรวจสอบความเรียบร้อยซ้ำๆ เช่น ปิดแก๊ส ล็อกประตู เดินไปดูแล้วดูอีกค่ะ แล้วก็เดินเข้าเดินออกอยู่เป็นประจำ 3. จัดระเบียบหรือสิ่งของต่างๆ แบบที่มีลักษณะเฉพาะตัว 4. มักจะต้องทำทุกสิ่งให้ครบตามจำนวนที่ตนเองกำหนดไว้ และ 5. ชอบเก็บสะสมสิ่งของแบบมากเกินความจำเป็นสำหรับสาเหตุของการเกิดโรคนะคะ ในทางการแพทย์เนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะด้วยกันนะคะ ปัจจัยแรกนะคะก็คือด้านของปัจจัยด้านชีวภาพ ปัจจัยนี้นะคะเกิดจากการทำงานผิดปกติในสมอง และระบบประสาทที่มีการทำงานแบบบกพร่อง มีความผิดปกติของสารเซโรโทนิน ซึ่งสารนี้นะคะเป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการควบคุมสภาวะอารมณ์และก็ความรู้สึกของมนุษย์เรานั่นเอง และปัจจัยเรื่องที่2นะคะก็คือปัจจัยทางด้านจิตใจนั่นเอง โดยผู้ป่วยนะคะจะมีความขัดแย้งในระดับจิตใต้สำนึกค่ะ และพยายามใช้กลไกทางจิตเพื่อจัดการกับความตึงเครียดในใจ แต่ไม่ได้ผลค่ะ กลับยิ่งทำให้เกิดการแสดงอาการเหล่านั้นออกมา นอกจากนี้นะคะอาจจะเกิดจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรม หรือปัจจัยสภาพแวดล้อม อย่างประสบการณ์อันเลวร้ายที่พบเจอในชีวิตนะคะ เช่น เหตุการณ์รุนแรงในวัยเด็ก รวมถึงการโดนทารุณกรรมทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมถึงปัญหาชีวิตที่รุนแรง จะเห็นได้ว่านะคะโรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงหรือรุนแรงต่อชีวิตนะคะ แต่ก็ส่งผลต่อการใช้ชีวิตนะคะ เกิดเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตนั่นเองสำหรับในการรักษาโรคย้ำคิดย้ำทำนี้นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้ทางการแพทย์เนี่ยจะใช้การรักษา2อย่างด้วยกันนะคะ ร่วมกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการใช้ยาค่ะ ยาในที่นี้นะคะจะเป็นการรักษาโรคย้ำคิดย้ำทำมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะคะ โดยยาเนี่ยจะเข้าไปช่วยปรับสมดุลของสารสื่อประสาทนะคะ ที่ชื่อว่าเซโรโทนินให้เป็นปกตินะคะ หลังรักษาอาการให้เป็นปกติแล้วเนี่ยแพทย์ก็ยังคงต้องให้การรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำอีกนะคะ แล้วจึงจะหยุดยา การให้ยาเนี่ยจะประกอบกับการทำพฤติกรรมบำบัด การทำพฤติกรรมบำบัดเนี่ยก็คือการฝึกเผชิญกับสิ่งที่กังวลหรือกลัวค่ะ อย่างน้อยวันละ1ชั่วโมง ร่วมกับการพยายามไม่ให้ความสนใจกับอาการของโรค และก็การหาวิธีป้องกันการกระทำซ้ำๆนะคะ เพื่อส่งเสริมให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติอีกครั้ง จะสังเกตว่านะคะโรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ย อาจจะไม่ได้ส่งผลทำให้มนุษย์เนี่ยมีความ ผิดปกติหรือมีความรุนแรงต่อชีวิตมากนักนะคะ แต่ถ้าทุกท่านนะคะกำลังพบว่าตนเองหรือ บุคคลรอบตัวเรานะคะกำลังมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยเราขอแนะนำเลยนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยเข้ารับการรักษาหรือ ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญจากคุณหมอนะคะ เพื่อที่จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติขึ้นอีกครั้งนะคะ โดยขอฝากไว้ว่าเราควรที่จะหมั่นดูแลสุขภาพกายและใจของตัวคุณแล้วก็บุคคลรอบตัวคุณนะคะเพื่อลดความเสี่ยงของการเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกท่านนะคะมีสุขภาพจิตที่ดี ความสัมพันธ์ในสังคมเป็นไปอย่างดี ชีวิตของเราก็จะมีความสุข สำหรับวันนี้ดิฉันขอขอบคุณค่ะ